ครับดูทำน้ำหมักครับ โอ้ย กลิ่นอย่างเน่าเลย อะไรเนี่ย ไหนหมดเลย
เยีย
แมงวันเต็มเลย หอมมาดิ โอ้ปลาตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ นี่อะไรกับน้ำตาลอ่ะทำไมเป็นสีเนี้ย
น้ำตาล เอา จากน้ำตาลของกรมการเกษตร ของกรมการเกษตรให้มานะ
ใส่ไปครับ หมักทิ้งไว้ เมื่อไหร่ใช้ได้เนี่ย
กลิ่นมัน กลิ่นมันหอม
เดือนหนึ่งใช้ได้ยัง
มันยี่สิบห้าวันเลยมันอยู่ในในพอดอ
ยิ่งนานยิ่งดี
บอกรายละเอียด เดี๋ยวเรา ไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ ความสะดวกสบาย
ปลานิลครับโอ้ปลานิลปลาซ่าปลาเออมีปลาบูด้วย ปลาหมอ ปลากด ซากปลา ไปเอาซากปลามาครับมาหมัก ทำน้ำหมักไว้ฉีด ใส่ต้นไม้ เขียวดีจริงๆ
ไว้เป็นเดือน เป็นเดือนเป็นปีก็ได้อยู่ในรายละเอียดมันพอดสองไง เขาบอกทำให้มันเนื้อมันใช้ได้
ใส่แค่ท่วมเหรอ
มันโซ่ไป ส่วนไม่ทั่ว มันแบบรายละเอียดมันอยู่ข้าง
ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์สัตว์และพืช หนึ่งซองน้ำสิบลิตรผสมให้เข้ากันนาน ห้านาที หมักห้าสิบลิตร กรมพัฒนาที่ดิน ห้ามซื้อขาย กระทรวงเกษตรครับผม แมลงวันอย่างชอบเลย
เดี๋ยวเราให้เขาจะติด มันจะมาชอบของกูอย่าง
น้ำห้าสิบลิตรนู่นนะเขาบอก
น้ำห้าสิบลิตรมีสองนี่ได้ สามสิบลิตร สิบแปดลิตร
โอเคครับเดี๋ยวก็เติมน้ำให้ครบครับเกือบเต็ม หมักทิ้งไว้
เนื้อปลาเท่าไหร่เนื้อหอยเนื้อหอยเนื้อหอยเนื้อปลาเท่าไหร่ เนื้อหอยเนื้อปลาปลาประมาณสามสิบโล
ใส่น้ำเกือบเต็มมาดิ
เออมันอัตราส่วนอ่ะ เออเป็นหอยเชอรี่กี่กิโลต่อนั้น
ศพ
เขาไม่ให้มันกัด
ศพปลาครับศพปลานี่คือศพปลา
ต้องให้ทำไงอัตราส่วน
ศพปลาที่เราเอามาทำน้ำหมัก
เราฉีดข้าวแค่สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ใส่ทีก็สูงพอ หมักไว้มันก็ไม่ค่อยต้องใส่ปุ๋ยเยอะเอามีลาดด้วย
เนี่ยมันมีรูอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรให้มีอากาศไม่เป็นไร อากาศ ไม่เขาไม่ต้องปิดให้สนิทมากงั้นมัน
โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย น้ำหมักจากศพปลา เดี๋ยวรอสักเดือนสองเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตักถังเนี่ย
ก็เอามาฉีด
เดี๋ยวให้น้ำอันนั้นก่อนเดี๋ยวพ่อจะตักถังเนี่ย